คณะท่านเจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ญาติโยมประนมมือขึ้น
ลมแรง ที่เป็นแอร์
หลังจากที่คุณโยมประกายรุ้ง ที่จะเพิ่มคุณได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้ว ตัวแทนคณะเจ้าภาพอีกหนึ่งท่านได้จุดธูปบอกกล่าวดวงวิญญาณผู้ล่วงลับด้านหน้าศาลาอีกหนึ่งท่าน
เอาธูปไป
เอาเทียนจุดเทียน
เอาธูปไปจุดเทียน
เอาธูปจุดเทียน
รูปมัน รูปเป็นอะไร
อ๋อ ไอ้นั่นมันดึง
ใช่ ใช่ ใช่
เมื่อกี้นั่นมันดึงจากนั้น
Pūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Demi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ ตั้งใจ
Visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Pāṇātipātā.
Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ariyāyo me bodhittā catuddisā evaṃ jarā ca maccu ca ativattantā taṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhuttaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลา
เนี่ยถ่ายให้แล้วไม่เป็นไร
ดอกไม้เลยวางไม่ได้ หลังจากที่เรา เก็บของด้านหน้าเสร็จแล้ว ลำดับต่อไปเราจะได้ตั้งใจ กล่าวคำถวายพระพุทธ ถวายเครื่องสังฆทานภัตตาหารโดยพร้อมเพรียงกัน ตั้งใจตั้งนะโมสามจบแล้วอ่านพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งใจกล่าวคำถวายข้าพระพุทธนะอิมัง สูปา พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนังโภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ตั้งใจถวายเครื่องสังฆทานภัตตาหารพร้อมกันเลยนะเอตานิ มยังพันเต ภัตตานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชย มะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ ภัตตานิ สังฆทานานิ ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน กับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับ เจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า และขออุทิศให้ ลงชื่อนามสกุล ช่วยกัน ยกได้เลย ทอดได้เลย อาจารย์ตะวัน สาธุ ยก อาจารย์ที่ วางทอดเลย โยม โยมทอดได้เลย เดียวเลย น้อย ช่วยกันทอด ทอดเลยโยม โยมทอดได้เลย โยมชุดหนึ่งทอดได้เลย โยม แม่ชีทอดได้เลย แล้วประนมมือขึ้น โยม เดี๋ยวเราจะได้ถวายสังฆทานต่อ ประนมมือขึ้น พระสงฆ์จะได้พิจารณานะ
มีรายชื่อที่เขียนมาเป็น
รายชื่อวางไว้ข้างหน้า ใกล้
ใช่ครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
เดี๋ยวให้โยมช่วยกันเข้าถวายทุกรูปเลยนะ ทุกรูปเลย ช่วยกันนะ ช่วยกันมา ช่วยกันพร้อมๆ กัน ทั้งของบริวารเครื่องสังฆทานทั้งหลายที่เราได้ตระเตรียม มาวันนี้แหละ ช่วยกันยกกัน เข้าถวายพร้อมกัน ช่วยกันเลย ช่วยกัน ช่วยกันได้เลย ช่วยกัน อันนี้ยก โต๊ะนี่ อันนี้ นี่ ได้เลย นี่
ช่วยกันครับ ช่วยกันครับ
ยกก่อน สาธุ สาธุ สาธุ
อันนี้
นั่งประจำที่ ท่านใดที่ถวายเสร็จแล้วนั่งประจำที่ได้เลย
Eva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo
vinassatu,
mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, āyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabba
เชิญเลยค่ะ ช่วยกันถวายเลยค่ะ
นี่นั่ง นั่งนี่ นั่งนี่
โต๊ะละเจ็ดบอกมาค่ะ อันนี้ยังเหลือ อาจารย์นั่งนี่เหรอคะ ไม่ได้ สองท่านโตแล้วลงให้
นั่งเลย นั่งเลย ถ้าจะนั่ง นั่ง นั่งเลย นี่นั่งนี่เลย
เพราะว่าหัว
เข้า เปิดมาได้เลย
ขนมหวานเขาเข้าลงแล้ว อยู่ที่ท่าขี้เหล็ก
ครับนี่ โยมช่วยกันนะ
อ๋อ นั่นน่ะพระกลับมาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว พระกลับมาแล้ว ครับ นั่งไปเลย
คุณลุงถวายได้เลย
เดี๋ยวช่วยยก ถวาย
ถวายได้เลยค่ะ
จับยก
ยกให้ยกของ
ยกตรงโต๊ะ
อาหารนะ
เฮ้ย เขาไปเก็บเค้กของมันใหญ่เกิน
เต็มเลยเหรอ
คนละเจ็ดองค์เนอะ แบ่งๆ กัน
วางได้เลย วางได้เลย เอ๊ะ ถวายยัง ถวายยัง เข้าเลย ช่วยกัน ถวายเลย
ถวายเลยครับ
ช่วยกันยกถวายกัน สาธุ โอเค
เดี๋ยวน้ำไม่ครบ ฮะ น้ำเปล่าก็มีนะ
ทิชชู่ เมื่อกี้ที่ก็ได้ เอ๊ะ ขอถ้วยหน่อย นั่นน่ะมาเลย กี่ชุดคะ แล้วก็ขยับโต๊ะไป ก็ขยับโต๊ะไป พอเขานั่งกัน โอ้โห ตั้งหลายโต๊ะเลย ตรงนู้นหกโต๊ะ ไม่ชัด เนี่ย เนี่ย
Ānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Icchitaṃ patthitaṃ.
ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ในที่สุดนี้ก็ขออนุโมทนา ขออำนวยอวยพรให้คุณโยมพร้อมทั้งครอบครัว ที่ได้ร่วมทำบุญถมที่ดินสร้างสถานปฏิบัติธรรม ขออานิสงส์ผลบุญนี้ส่งผลให้คุณโยมเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ โภคะ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ คุณสารสมบัติ มีหูทิพย์ ตาทิพย์ กายทิพย์ ใจทิพย์ สมองมโนทิพย์ ปัญญาอันเป็นทิพย์ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พระนิพพานสมบัติ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนา โดยเร็วพลันทุกประการเทอญ
สาธุ
ญาติโยม